ทั้งถุงมีชิ้นเดียวนี่แหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9เอา9เองเหรอ อันนี้มายี่ห้อที่7เราจะมีเหยื่อมาชิมให้เรา ชิมโลด ชิมเร็วๆหน่อยดิ โหปากแดงนี่เจตนามาเลยใช่ไหม แข็งไหม อ่ะเป็นไงบ้างที่ชิมมา
อร่อย
เวอร์